Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. อาทิตย์ที่แล้วนะคะ คุณครูได้โพสต์ให้เรานะคะ สนทนากับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาอ่านให้เราฟังนะคะ แล้วก็ลองฟังดูนะ โอเคค่ะ Pelajaran 1 คือบทที่ 1 นะคะ Kawan baru saya อีกรอบหนึ่งนะคะ Kawan baru saya นักเรียนคะ ครูเคยโพสต์คลิปแรก นักเรียนเคยจำได้ไหมคะว่า พยัญชนะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ผสมกับอาลิฟหรือสระอานะคะ ออกเสียงสระอานะคะ นี่ ka wan แล้วก็ตัวหนึ่งคือนี่ ba อาลิฟ ba baru saya วันนี้นะคะ คุณครูก็จะเน้นนะคะ พยัญชนะที่ผสมกับอาลิฟหรือว่าสระอานั่นเองนะคะ มาดู A Perbualan Perbualan ก็คือสนทนานะคะ มาดูเลยนะคะ Huda, siapa nama kamu? Siapa nama kamu? Nama kamu ก็ได้นะคะ อันนี้คือสระ นี่ อาลิฟ สระอา นี่สระอานะคะ นี่ก็สระอา แล้วก็นี่ก็สระอานะคะ นักเรียนวันนี้ครูแค่จะเน้นสระอาก่อนเนาะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวคุณครูจะสอนสระอี แล้วก็สระอูต่อไปนะ ดูนะ Siapa nama kamu? นี่ kamu Huda. Husna, nama saya Husna. Nama saya Husna. Huda. นี่สระอานะ Berapakah umur kamu? Berapakah umur kamu? Husna. Umur saya 9 tahun. Umur saya 9 tahun. นี่นะ สระนะ อาลิฟนี่คือสระอานะ Tahun. Huda. นี่ก็เหมือนกันนะ Di manakah kamu tinggal? Di manakah kamu tinggal? Saya tinggal di Fatani. Fato สระอา Fatani. Huda. Di manakah kamu bersekolah? Di manakah kamu bersekolah? Husna. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Fatani. Huda. Apakah cita-cita kamu? โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แค่นี้นะคะ ข้างล่างนี่นะคะ ที่เป็นสีเขียวๆ นี่นะคะ มันเกี่ยวกับคำถามนะคะ Apakah อะไร Siapakah ใคร Di manakah ที่ไหน Berapakah Berapakah ialah kata tanya yang digunakan dalam ayat-ayat tanyanya เนี่ย คำเหล่านี้ใช้ในการ ใช้นะคะ Kata tanya yang digunakan คือใช้ในประโยคคำถามนะคะ โอเคคำในนี้นะคะ Kawan เดี๋ยวคุณครูจะมาบอกความหมายนะ Kawan คือเพื่อน baru saya เพื่อนใหม่ของเรา Siapa nama kamu คุณชื่ออะไรคะฮุสนา Nama saya Husna ฉันชื่อฮุสนาฮุดา Berapakah umur kamu คุณอายุเท่าไหร่คะฮุสนา Umur saya 9 tahun อายุของฉันคือ 9 ปี Di manakah kamu tinggal Di manakah kamu tinggal นี่คือว่าฮุดาถามว่าฮุสนาคุณบ้านคุณอยู่ที่ไหนฮุสนาก็ตอบว่า Saya tinggal di Fatani ฉันคืออยู่ฟาตอนีนะคะปัตตานีนะคะ Di manakah kamu bersekolah คุณเรียนโรงเรียนอะไร Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Fatani ฉันเรียนที่โรงเรียน Kebangsaan Fatani นะคะฮุดาต่อนะคะ Apakah cita-cita kamu Cita-cita นี่คือความใฝ่ฝันของคุณนะคะโอเคในนี้นะคะก็คือประโยคคำถามเนี่ยนี่ประโยคคำถามก็จะเป็นเนี่ย mark อย่างนี้นะคะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ก็ให้นักเรียนฟังซ้ำๆดูนะคะคำไหนที่ไม่เข้าใจหรืออ่านไม่ออกอะไรยังไงนะคะ วงกลม เขียนวงกลมให้ส่งคุณครูก็ได้นะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์